สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นบ้านโมเดิร์น เอาไว้เอาชีวิตรอดนะครับนะ เป็นบ้านโมเดิร์นไม้นะครับโอเคเราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องวางบล็อกไม้ birch แปรรูปไปก่อนนะ2บล็อกนะครับแล้วก็เว้นไป1บล็อกแล้วก็วางไปอีก5บล็อกนะครับ1 2 3 4 5โอเค แล้วก็วางมาตรงนี้อีก4บล็อกนะครับ1 2 3 4แล้วก็วางยาวไปเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ให้มันเท่ากันนะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะ ปึ๊บโอเค แล้วจากนั้นนะครับเราก็มาปูพื้นนะเราก็ทุบบล็อกหญ้าออกไปก่อนนะครับแล้วก็ปูไปด้วยบล็อกไม้ birch นี่แหละนะเมื่อเราปูพื้นเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไม้ birch นี่แหละวางขึ้นมาอีก3บล็อกนะครับปึ๊บอย่างนี้แล้วตรงนี้เว้นไป1บล็อกนะครับ โอเคปิดตรงนี้ไปนะครับปิดตรงนี้สิปึ๊บ ตรงนี้ก็เว้นไป1บล็อก แล้วก็วางไป2บล็อกอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็เว้นไป1บล็อกนะ ตรงนี้ก็เว้นไป1บล็อกนะครับวางขึ้นมา3บล็อกนะครับตรงนี้เว้นไป1บล็อกนะ ฮะแบบนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ปิดไปนะตรงนี้ก็ปิดไปตรงนี้ก็ปิดไปนะครับตรงนี้ก็ปิด แล้วตรงนี้ก็ปิดโอเค แล้วเราก็ปิดด้านบนแบบนี้เลยนะครับ ปิดไปเลยนะปึ๊บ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  แล้วต่อมานะครับด้านบนนะเราก็วางต่อออกมาอีก5บล็อกนะครับ5บล็อกนะแล้วตรงนี้ก็วางไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  แล้วก็ปิดตรงนี้ ตรงนี้เราเว้นไว้เป็นประตูออกมาระเบียงนะครับ โอเคแล้วก็วางขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวตรงนี้ปิดไปเลยปึ๊บตรงนี้เว้นไว้นะครับ ปึ๊บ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  เว้นไว้ให้มันตรงกันอย่างนี้นะครับนะนี่นะครับเราก็ได้เป็นตัวบ้านด้านในแล้วนะครับที่มันยังไม่สมบูรณ์นะมันก็จะดูแปลกๆหน่อยโอเคต่อมาเราก็เอา ไม้สนแปรรูปนะครับวางขึ้นมาแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บวางสูงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ ปิดด้านบนไป นะครับนะปึ๊บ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 โอเคปิดไปก่อนนะครับ มันก็จะดูแบบ แปลกๆหน่อยนะโอเคแล้วก็ปิดออกมาตรงนี้อีก ปึ๊บ วางออกมา วางตรงขอบมันออกมาอีกนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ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  แล้วก็ปิดตรงนี้ปึ๊บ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 โอเคแล้วส่วนด้านหลังตรงนี้เราก็เอา มาวางอย่างนี้นะครับนะ วางแบบนี้ไปเลย วางสูงขึ้นไปปึ๊บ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  จากนั้นนะครับเราก็เอาบันไดไม้สนนะวางอย่างนี้ปึ๊บโอเควางให้มันสูง กว่าหน้าต่างนะครับนะ วางไปรอบๆบ้านเลยนะครับปึ๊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 บ ปึ๊บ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 โอเคตรงนี้ด้วยปึ๊บปึ๊บ วางอ้อมมาตรงนี้เลยนะปึ๊บปึ๊บ โอเคปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บโอเคแล้วส่วนด้านล่างตรงนี้เราก็วางกลับหัวปึ๊บอย่างนี้นะครับแล้วส่วนด้านข้างตรงนี้นะเราก็เอาบล็อกไม้สนแปรรูปนะครับ วางปิดไปเลยนะครับนะปิดไปเลยนะครับปึ๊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 บโอเคแล้วก็เอา สแลบไม้สนนะครับวางด้านบนตรง บันไดอย่างนี้นะครับ วางปิดด้านบนของบันไดนะ ปิดบันไดไปนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปิดบล็อกบันได ให้เรียบร้อยปึ๊บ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 โอเคแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ แล้วเราก็เอาสแลบนะครับมาวางด้านบนนะเราก็นับเข้ามา2บล็อกนะครับ1 2แล้วก็วางไป3บล็อกอย่างนี้โอเค แล้วก็วางยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค เราก็ได้เป็นตัวบ้านมาแล้วนะครับนะโอเคแล้วต่อมาก็เอากระจกมาใส่นะครับ ใส่กระจก ให้เรียบร้อย โอเคปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคตรงนี้ด้วยปึ๊บ ตรงนี้ก็เป็นประตูเนาะ แล้วก็เอา รั้วไม้เบิร์ดมาใส่ปึ๊บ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 เป็นระเบียงเอาไว้ชมวิวด้วยปะโถมีระเบียงเอาไว้ชมวิวด้านบนบ้านด้วยปะโถเอ้ยอะไรจะดีขนาดนี้ แล้วก็ใส่ประตู ทางเข้าบ้าน ตรงนี้เดี๋ยว กระจกยังไม่ได้ใส่เลยตรงนี้โอเค แล้วตรงนี้เราก็ทุบออกนะครับแล้วก็เอาบันไดมาใส่ปึ๊บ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  แล้วก็เอา trapdoor มาปิด เดี๋ยวนะปึ๊บโอเคแล้วด้านหน้าประตูทางเข้าตรงนี้นะเราก็ทุบบล็อกหญ้าออกไปนะครับปึ๊บแล้วก็ใส่เป็นบล็อกหินเข้าไปนะ แล้วต่อมาเราก็เอาใบต้นโอ๊กนะครับมาใส่รอบๆบ้าน แม่เป็น step เดิมของเราอีกแล้วนะครับ แม่เป็นการตกแต่งขั้นพื้นฐาน ของเราเลยนะครับนะโอเคปึ๊บ ปึ๊บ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 แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นเอาชีวิตรอดหลังนี้ของเรานะครับนะเป็นไง สร้างง่ายๆนะครับโอเคก็เสร็จละก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว